เครื่องตัดของช้างเขาใช้ดีครับ มาตรฐานเขาก็รับรองดีรับผิดชอบดีครับ ก็เท่ากับคนเป็นสิบสิบคนนะครับ ต้องใช้คน10กว่าคนถึงจะเท่าเครื่องตัวหนึ่ง ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกิตติพัฒน์พัชระชวัฒน์ครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีตำบลจระเข้สัมพันธ์ อำเภออู่ทอง ตอนนี้ผมทำไร่อ้อยมา 30 ปีแล้วครับ ทุกวันนี้ผมปลูกอ้อยอยู่ประมาณ 600-700 ไร่ครับ ปีล่าสุดก็ เฉลี่ยก็ไร่ละ 15 ตันครับ เพราะเป็นอ้อยน้ำสูบครับ เป็นอ้อยน้ำสูบน้ำหยด ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การตัด คนงานตัดอะไรต่างๆนะครับ ปัญหาเรื่องแรงงานบ้างอะไรบ้างเงี้ย ค่าตัดจากค่าแรงงานเนี่ยมันขึ้นทุกปี ครับขึ้นแล้วลงไม่ได้ แต่ว่าพืชไร่ของเราเนี่ย ราคามันไม่ขึ้นครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ย ปีหนึ่งเนี่ยต้องจ่ายค่าแรงเป็นล้าน2 ล้านครับ ค่าแรงงานที่ค่าตัดอ้อยค่า ต่างๆเนี่ยอ้อยสดเลยถ้าเราจ้างคนงานตัดปีเนี้ย คนที่เขาไม่มีคนงานกันเขาขึ้นเป็นวาละ3 บาท วาละ3 บาทไร่หนึ่ง600 วาเนี่ยเท่ากับ 1,800 บาทต่อหนึ่งไร่อ้อยสดเลย ถ้าเกิดเราใช้เครื่องตัดเนี่ยเครื่องตัดเนี่ยประหยัด จะประหยัดไปไร่ละ 1,500 บาท เพราะว่าเราจ้างคนขับวันละ600ค่าน้ำมันก็ไม่เกิน 1,000 บาท แต่วันนึงตัดได้ประมาณ 4-5 เที่ยว ก็เท่ากับคนเป็นสิบสิบคนนะครับ ต้องใช้คน10กว่าคนถึงจะเท่าเครื่องตัวหนึ่ง เครื่องตัดของช้างเขาใช้ดีครับ มาตรฐานเขาก็รับรองดีรับผิดชอบดีครับ ตอนแรกก็รู้จักมาตั้งแต่ที่เขายัง เริ่มทำใหม่ๆเริ่มทำตั้งแต่ไอ้รถคีบอะไรอย่างเงี้ยรู้จักมาหลายปีครับ รู้จักมานาน ตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นบริษัทช้างอยู่เลย แล้วรถคีบผมก็ทำที่นั่นนะ2 คันที่ทำมาใช้นะ ก็ใช้ดีทำที่อู่ช้างเนี่ยมันก็ประหยัด กว่าทำที่อื่นเยอะนะ ใช่รถคีบอ่ะ ก็ถูกกว่าที่อื่นราคาน่าจะผิดกัน ต้องมี 2-3 แสน จะต่างกันอย่างเงี้ย คิดแล้วมันก็คุ้มครับ ตอนไปซื้อเครื่องก็เข้าไปดูก่อนก็เข้าไปดูปุ๊บก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาเลยแลดูมันมาตรฐานดีครับน่าใช้เขาก็รับประกันหน้าอ้อยหนึ่งครับ รับประกันในพวก อุปกรณ์ในนั้นที่ว่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ย พวกกลไกอะไรมันต่างๆนะ รับประกันหน้าอ้อยหนึ่งก็เข้าไปดู ก็ไอ้เครื่องจักรอะไรที่เขาผลิตทั้งหมดในนั้นแหละถ้าซื้อราคา 350,000เนี่ย ตัดอ้อยไปตั้ง300 ไร่ก็คุ้มแล้วครับ ผมเราได้อ้อยสดด้วยไม่ต้องมาจุดไม่ต้องมาเผา เข้าไปก็พอถ้าตกลงซื้อก็เขาก็ เอามาส่งถึงที่เลยแล้วก็เจ้าของบริษัทเขาก็มาดู แล้วก็ให้ลูกน้องมาสอนวิธีการตัดว่าตัดยังไงอย่างเงี้ย เขาก็ดูแลดีครับ เครื่องตัดไอ้ชนิดที่ผมใช้มา 4-5 ปีแล้วครับใช้มา 4-5 ปีแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็มีปัญหาเกี่ยวอย่างเดียวคืออ้อยล้มครับก็เจอปัญหาอ้อยล้มบ้างที่เอาเครื่องมาเนี่ยนะแต่ว่าตรงไหนล้มเราก็ยกข้ามไปเลย แล้วก็เอาคนมาตัดเก็บโยนใส่กองไว้มีเวลาก็ใช้รถไถเล็กใช้เครื่องสางใบตีใบมันก็จะไม่มีใบมันก็สะอาดดีแล้วก็ เอาเลื่อยเครื่องมาตัดยอดมันทีหลังเอากองไว้ก่อนเนี่ยครับผมก็ตัดกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อย มาถางใบทิ้งทีหลังแล้วก็เอาเลื่อยเครื่องตัดยอดทิ้ง เนี่ยผมปลูกอ้อยเนี่ยต้องระวังความห่างของร่องระยะห่างเนี่ย ไม่ให้1.50 เมตรครับกำลังพอดี ครับเอาเครื่องเข้าไปสางใบหรืออะไรหรือการใช้เครื่องตัดเนี่ยมันก็จะง่ายครับ1.50 เมตร 1.60 เมตรเนี่ยประมาณนี้แต่ถ้าร่องเล็กไม่ดีครับเพราะเครื่องมันเหยียบอ้อย ที่ปลายมาได้ไง มันก็ทำงานไม่คล่องอ่ะไม่คล่องตัว ต้อง สัก1.50 เมตร 1.60 เมตรเนี่ยพอดีครับเข้าได้สบายแล้วก็รถตัดก็ตัดง่ายถ้าเป็นรถตัดโรงงาน